สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้สาวก็จะพาไปเที่ยวที่ประเทศตุรกีนะคะ สาวจะบินไปที่เมือง Antalya ค่ะ ประเทศตุรกีนะคะ ก็เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ มาขึ้นเครื่องที่สนามบินสตุตการ์ดค่ะ เมือง Antalya ก็เป็นเมืองตากอากาศนะคะ ที่อยู่ที่ประเทศตุรกีค่ะ ก็ใช้เวลาบินจากสนามบินสตุตการ์ดไปที่ Antalya ก็ สามชั่วโมง สิบ นาทีนะคะ วันนี้เครื่องออกบ่ายโมงสี่สิบนาที แต่ว่าเครื่องมีปัญหานะคะ ก็เลยออกช้าอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็คือบ่ายสองสิบ เอ่อ สี่สิบนาทีนะคะ พอมาถึงที่เมือง Antalya ประเทศตุรกีก็เลยมืดแล้วนะคะ วันนี้เครื่องบินก็ผู้โดยสารเต็มลำนะคะ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็จะมาตีกอล์ฟนะคะที่เมือง Antalya ค่ะ เพราะว่าเห็นมีถุงกอล์ฟมาเช็คอินกันเยอะแยะเลยนะคะ เขาบอกว่าที่นี่มีสนามกอล์ฟที่สวยแล้วก็น่ามาตีกอล์ฟค่ะ คนก็เลยนิยมมาตีกอล์ฟช่วงนี้ค่ะ พอลงจากเครื่องนะคะ ก็มาตรวจเอกสารตรวจพาสปอร์ตตามปกตินะคะ ก็ออกมารอรับกระเป๋าค่ะ วันนี้รอรับกระเป๋านานมากนะคะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีกว่าจะได้รับกระเป๋าค่ะ ก็ได้รับกระเป๋าแล้วก็มาที่รถนะคะ รถก็มารอรับเราแล้วนะคะ รถวันนี้สวยมากนะคะ สำหรับผู้โดยสารสี่ท่านค่ะ สาวก็นั่งรอผู้โดยสารอีกสองท่านนะคะ ที่ยังไม่มาค่ะ ก็ทั้งง่วงทั้งเหนื่อยนะคะ หัวฟูเลยค่ะ <laughs> ครั้งนี้เราพักอยู่ที่โรงแรม Delphin Begrand Resort นะคะ สิบ วันนะคะ อันนี้ก็พามาดูห้องเป็นห้อง romantic room นะคะ ที่พนักงานแนะนำให้มาชมค่ะ ก็มาชมห้องด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นห้อง romantic room สำหรับคู่รักนะคะ ถ้าชอบก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยค่ะ ก็เป็นการตกแต่งห้องน้ำก็สวยดีไปอีกแบบนะคะ ไม่มีอ่างนะคะ เป็นห้องที่เป็น เอ่อ ห้องสำหรับอาบน้ำเฉยๆนะคะ แล้วก็มีเตียงหนึ่งเตียงที่ตกแต่งสวยงามมากนะคะ สำหรับคู่รักที่มาเที่ยวหรือมาฮันนีมูนเนาะ ก็เป็นห้อง romantic room นะคะ สวยมีโคมไฟ แล้วก็ห้องก็สูงโปร่งนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งก็สวยงามดีค่ะ ตอนสาวมาดูเป็นตอนกลางคืนที่สาวเพิ่งมาถึงนะคะ สาวก็เลยรีบถ่ายวิดีโอค่ะ มีเครื่องทำกาแฟมี เอ่อ ตู้เย็นให้เหมือนปกตินะคะ ห้องถัดมานะคะ เป็นห้อง standard room ค่ะ สาวกับสามีก็ได้จองห้อง standard room มานะคะ แล้วก็เลือกฝั่ง sea view นะคะ ที่เห็นทะเลนะคะ ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ก็มาชมห้องด้วยกันนะคะ ห้อง standard room ก็มีตู้นะคะสำหรับใส่เสื้อผ้า มีตู้เซฟ ให้เหมือนโรงแรมทั่วไปนะคะ มีไม้แขวนเสื้อให้แต่ พื้นที่ก็จะเยอะหน่อยนะคะ ห้องน้ำก็เหมือน ห้องอื่นๆนะคะ ที่ถ่ายเมื่อกี้นี้ก็คือห้อง romantic room อันนี้เป็นห้อง standard room นะคะ ห้องน้ำก็เหมือนกันเลยค่ะ มีเอ่อ rain shower นะคะ มีเตียงสองเตียงนะคะ ห้องนี้ ถ้ามาสามคนพ่อแม่ลูกก็พอดีเลยนะคะ สาวเคยมาที่ตุรกีแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่แปดแล้วค่ะ สาวก็ประทับใจทุกครั้งนะคะ แล้วก็ ที่พักก็ดีนะคะ แล้วบินไม่ไกลนะคะ บินแค่สามชั่วโมง นิดๆก็ถึงแล้วค่ะ มาพักผ่อนช่วงระยะเวลาสั้นๆก็สะดวกดีนะคะ ห้องพักก็มีเตียงสองเตียงนะคะ แล้วก็มีโซฟาอันใหญ่เลย ใครมีลูกอีกคนก็นอนตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ สาวก็แพ็คกระเป๋ามาเยอะเลยนะคะ เผื่อมาช้อปปิ้งด้วยนะคะ ห้องก็กว้างมีทีวี มีเครื่องทำกาแฟ เอ้ยไม่ใช่ มีกาต้มน้ำร้อนสำหรับชงกาแฟนะคะ ห้อง romantic room จะมีเครื่องทำกาแฟนะคะ อันนี้ก็เป็น ตู้เย็นของ room service นะคะ ก็มีเครื่องดื่ม มีขนม มีน้ำผลไม้ มีไวน์ให้สำหรับทานฟรีนะคะ ขอเพิ่มได้ตามที่ต้องการนะคะเนาะ ทุกห้องมีระเบียงนะคะ วันนี้เดินทางก็เหนื่อยๆเหมือนกันนะคะ เช้าวันต่อมานะคะ พนักงานก็แนะนำห้องนี้นะคะ ก็คือห้อง sea view นะคะ เช้าวันต่อมาก็ขอมาดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้อง sea view อันนี้ก็มีสองเตียงเหมือนกันเหมือนกันนะคะ ห้องนี้พนักงานบอกว่าพื้นที่จะกว้างกว่าห้อง standard room นิดนึงนะคะ ถ้าเราอยู่เราก็ต้องเพิ่มเงินประมาณ สองร้อยกับสามร้อยยูโรนะคะ ในเวลา สิบ วันที่เราอยู่ที่นี่นะคะ เปิดหน้าต่างออกมาก็จะเจอทะเลนะคะ เห็นวิวทะเล เห็นวิว ข้างนอกที่ตรงกับทะเลพอดีนะคะ วันนี้อากาศเย็นสบายนะคะ ท้องฟ้าโปร่งใส แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะคะ ก็กำลังดีค่ะ ห้องนี้วิวสวยนะคะ แต่ว่าได้กลิ่นอาหารนะคะ จากห้องครัวนะคะ เห็นวิว โรงแรมข้างๆนะคะ สวนน้ำหรืออารีนาที่แสดงโชว์นะคะ สาวกับสามีก็ไม่ได้เลือกห้องนี้นะคะ เพราะว่าเราชอบห้อง standard room มากกว่านะคะ เพราะว่าห้อง standard room จะกว้าง แล้วก็ พื้นที่ใช้สอยก็พอดีสำหรับเราสองคนนะคะ ส่วนห้องนี้ sea view จะมีกลิ่นอาหารก็เลยตัดไปค่ะ ไม่ได้เลือกห้องนี้ค่ะ ส่วนน้ำทะเลสำหรับสาวก็ยังเย็นอยู่นะคะ เดินเล่นได้แต่จะให้ว่ายก็ยังไม่ไหวนะคะ ถ้ามาเดือนเอ่อพฤษภาก็อาจจะว่ายได้นะคะ แต่เดือนนี้ยังค่ะ คลิปเที่ยวตุรกีก็สวยดีนะคะ ก็มีหลายคลิปเลยค่ะ อย่าลืมไปชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ